ทองทั้งหมดเลยพี่ทองเยอะมาก
มื้อนี้ผมได้ทองแล้วผมก็จะได้เงินเนาะ มาดิ มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวายมะระชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสะขอบุญบารมีท้าวปู่เวสสุวรรณและกะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานสิไปจุดธูปเสี่ยงทายหรือว่าสิไปจับปิงปองก็ให้ได้ตรงตัวเลขที่ลูกหลานได้จับมาก่อนหน้านี้นะ ก็อยากให้ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับทุกคนได้มีโชคมีลาภกันในงวดประจำวันที่ สิบหก ลูกหลานเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดผมในนามของแฟนเพจหรือว่าช่อง YouTube น้องหญิง Thaiban TV แล้วก็นลินทร์
พารวย
นรินทร์พารอยแล้วก็สำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็ ก็ต้องขออโหสิกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็ลูกหลานก็อยากจะขอโชคขอลาภจากพ่อจากแม่จากพระภูมิเจ้าที่งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากให้ เอฟ ซี สายบุญทุกคนมีโชคมีลาภให้หมดเคราะห์หมดโศกให้หมดโรคหมดภัยแล้วก็ ไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บบ่จนบ่ได้กว่าคนบ่จนกว่าไผร่ำรวยเงินทองสุขทุกคนเด้อสา
สา
สาธุ วันนี้นะคะ พี่สำลีก็พามาขอโชคนะคะ
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
เอา
ที่วัดอะไรนะพี่
รอแล้วรอร่างทรงแล้วร่างเองดีกว่า
วัดไตรสามัคคี
วัดไตร
คือ รอแต่ร่างทรงคงไม่ได้ครับ
ใช่ นี่
รวยเองทำบุญเอง
พามารวยเนี่ย
รวยเองครับ
ทรัพย์สินเงินทองมากมาย อ่ะ จับปิงปองก่อนเลย
กายมนุษย์
ท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์
ท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์
ท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์ลูกหลานผิดพลาดกันใดก็ขออโหสิกรรมให้ลูกให้หลานในผู้เดินทางมาจากโกงตัวไกลอาจจะบ่มีข้อมูลเรื่องนี้แต่ว่าก็อยากมาขอโชคขอลาภจาก มีแต่โชคมีแต่ลาภไม่เจ็บไม่จนไม่ด้อยกว่าคนไม่จนกว่าใครร่ำรวยเงินทองนับตั้งแต่มันได้เพิ่มไปตลอดปีหกแปดหรือว่าตลอดตลอดไปได้เถิดสา
สาธุ
ธุ
สาธุ ทองทั้งหมดเลยพี่ ทองเยอะมาก
มื้อนี้ ผมได้ทองแล้วผมก็จะได้เงินเนาะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสิมีโชคมีลาภอีหลีมื้อแลงก็ให้ไปเข้าฝันผมก็ได้หรือว่าให้ผมจับถูกตัวเลขตัวเดิมๆที่ผมไปหามามื้อนี้งวดบ่หันบ่หันเนาะก็ผมไปที่วัดบ้านพะเนาเนาะก็ได้
ตอนนี้
แปด หกเจ็ดนะครับถ้าเกิดว่าเลขชุดนี้สิออกจริงก็ให้ติดหกติดเจ็ดติดแปดมานะครับผมจะจับชุดแรกครับสามตัวบนนะครับสามตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็อยากให้ อ่าท่านท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์หรือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณกายยักษ์นะครับก็อยากให้แบ่งบุญบารมีให้ลูกให้หลานเดินทางมาลัดทุเลงเนาะฝนตกฟ้าห้องก็ย้อนอยากมั่งอยากมี
แมนอยู่
อยากเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านมันปันใดกับบ่มีโชคถ้าครูบาอาจารย์หรือว่าพระภูมิเจ้าที่บ่ให้จะได้สิบหกนี่ก็ขอให้ท่านให้ผมไปเถิดสาธ
สาธุสุาธุ
สามตัวบน วันที่สิบหกพฤษภาคมงวดประจำวันที่สิบหกสองห้าแปดตัวแรก
เลขอะไร
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ ตัวแรกศูนย์นะคะท่านผู้
ตัวเลข
ศูนย์นะครับสามตัวบนนะครับผมศ
ชม สามตัวบนูศูนย์มาแล้วนะคะท่านผู้ชมสาธุท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์นะคะ
นย์
มีแต่ร่ำรวยทรัพย์สินมากมาย
ตัวที่สองครับ
หนึ่งค่ะศูนย์
หนึ่ง
ตัวที่สองหนึ่ง
หนึ่ง
ตรงที่เราทำมาแล้วมันตกร่วงจำได้ไหมที่เขย่าแล้วมัน
ศูนย์หนึ่ง
ใช่ใช่หนึ่งศูนย์ไงสิบครั้งสองครั้ง
ร่วงสิบครั้ง สิบสิบครั้งสองครั้งอ่ะหนึ่งศูนย์นับได้สิบอันนะ
หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อ่ะลุ้นอีกตัวนะคะท่านผู้ชมสอง
สอง
ศูนย์หนึ่งสองนะคะสามตัวบนนะคะสำหรับ
ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสำหรับวัดไตรสามัคคี
ศูนย์หนึ่งสองครับ
วัดไตรสามัคคีนะคะ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับผมมีบริโภคหวยสอบตัวใดแต่ผมก็อยากให้ทุกคนนำไปหนึ่งเพราะว่าหนึ่งก็คือมันชนแล้วเนาะหนึ่งศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ที่เราเขย่าเขย่าแล้วสิบสี่มันล่วงสิบอันอ่ะ
ครับ
สองครั้งเนาะ
ครับ
หนึ่งศูนย์เลขสองนี้มาได้ไหมก็พิจารณาเอานะครับวัดไตรสามัคคีศูนย์หนึ่งสองมาดูเลขล่างสองตัวงวดประจำวันที่
สิบหกพฤษภา
สิบหกพฤษภาคม
ตัวแรกนะคะสองตัวล่างค่ะท่านผู้ชม
ลุ้นสองตัวล่างครับจะเป็นตัวไหนครับ
หนึ่งอีกแล้ว
หนึ่งอีกแล้ว
หนึ่งนะครับ
เฮ้ยมันจะเบิ้ลบอก
ฮะ
เสียวเลขเบิ้ล
หนึ่ง หนึ่งเลขล่างมาแล้วอ่ะลุ้นอีกตัวหนึ่ง
หนึ่งมาอีกแล้วครับ
หนึ่งจะได้หนึ่งสามหนึ่งแปดหรือว่าหนึ่งเจ็ดไหม
ลุ้นลุ้นนะคะลุ้นนะคะ
อ่า
ลุ้นครับ
ลุ้นนะคะสองตัวล่างนะคะหนึ่งตัวแรกอ่ะเลขอะไร
ลุ้นครับลุ้น
ลุ้น
หนึ่งแปดจริงๆพี่
อ้า
เอ้า
ย
หนึ่งแปด
ตรง
ตรง
ตรงกับอาจารย์แมว
ตรงเป๊ะเลยวันนี้
ตรงกับอาจารย์แมว
โอ
หนึ่งแปดทั้งวัน
เลยหนึ่งแปด
้หนึ่งแปดนี่
หนึ่งแปดแล้วเมื่อกี้จับได้ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็จับได้หนึ่งแปดเอ้ามีลุ้นนะเนี่ยสามตัวบนสองตัวล่าง
เออหนึ่งแปด
ตรงกับอาจารย์แมวด้วย
นี่พศเกิดผมเลยนะครับสิบแปด
สิบแปดหนึ่งแปด
หนึ่งแปดอย่าลืมไปติดไว้นะครับชอบไม่ชอบก็ติดไว้หน่อยตัวละนิดตัวละหน่อยเนาะเอาไปเป็นแนวทางหรือว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบก็ได้ครับ
อ่ะ ย้ำนิดนึงสองตัวล่างได้หนึ่งแปดสามตัวบนได้อะไรคะ
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองนะคะตอนนี้ก็ขอโชคนะคะ
ขอโชคผ่านผมนะครับวันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับก็อยากใครก็ได้ที่มาด้วยกันสามคนเนาะเข้าฝันแล้วก็อยากให้ให้ท่านให้โชคผมนะครับผมแล้วผมก็จะได้มา